กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน มาพบมาพ้อกันกับบ่าวก้อยขมคนขายรถอีกเช่นเคย มื้อนี้มาเป็นครอบเป็นครัวครับ พามาเล่นพร้อม พูนเท่าแลเพิ่นขี่รถอ้อมเล่นอยู่ มาเบิดนะครับ ทั้งเฒ่าแลทั้งแม่เพิ่นนั่นน่ะ ห่างเหิน ไปสักพักว่ากลับบ้านเอารถไถไปส่งบ้านนะครับพี่น้อง เอารถไถไปส่งบ้านรถไถน้อย26แรง ติดตั้งทั้งผานทั้งหางไถพร้อมมันนะ ผู้ใดอยากได้ผู้ใดสนใจก็ สอบถามได้เด้อรถไถนั่นเอาไว้ใส่นั่นละแต่ว่ามีคนอยากได้ก็เอาขาย ว้ายกิ่งๆเลยสิเขาเลย แสนหมื่น ค่าส่ง ก็ออกเองประมาณกิโลละ15 บาทนะมั้ง แต่ว่าก็เอาไว้หันละเอาไว้แต่ ใส่อันนี้ก็มาเบิ่งรถทำกินนะครับรถสร้างอาชีพทำมาหากินสวยๆ นะครับ Toyota ไมตี้X พร้อมหลังคานะครับย้ำพร้อมหลังคาพร้อมใส่งานเลย มีผ้าเต็นท์บัง ฝนบังแดดอย่างดี หลังคาสวยๆบ่ มีผุพังนะครับหลังคามัน พร้อมทำมาหากิน เบิ่งรายละเอียดตามผมเลย นะครับผมก็สินำเสนอไปนะครับ รายละเอียดก็ตามภาพวิดีโอเนี่ยนะครับผมไม่ได้หลอกตรงหลอกตาหรอก ก็ตามนี่ไปเลยครับ สภาพ ดีนะครับเครื่องดีเกียร์ดีครับผม ช่วงล่างโอเคครับผม พร้อมใส่งานเลย พี่น้อง มีกันชนหลังกันชนหน้านะครับ นี่กันชนหลัง รถสวยๆงามๆข้างล่าง ดำปีมียางอะไหล่พร้อมนะพร้อมทำมาหากินพร้อมใส่เลย นี่ ข้างล่างก็สวยๆนะครับ เอาไปก็ บ่ผิดหวังครับบ่ผิดหวังแน่นอนเอาไปทำมาหากิน ราคาผมเปิดไว้อยู่ 88,000มาเอาเองครับ 91,000ไปส่งให้ครับผม ราคาถูกมากครับราคานี่ พร้อมทำกินเลย นะครับมีพร้อมหลังคาพร้อมทำมาหากินบ่ว่าสิรับส่งนักเรียนขาย น้ำบอกน้ำหวานขายผลไม้มากมายขายอาหาร ตามสั่งเนื้ออาหารทะเลก็ได้ครับเพราะว่ามันมีหลังคาพร้อมนะครับถ้าหลังคานี่เฉพาะหลังคาถ้าแม่นเฮ็ดนะครับ ถ้าแม่นไป ซื้อก็น่าสิตกอยู่ประมาณ10,000กว่าบาทพู้นละเกือบ20,000พู้นละหลังคาแบบนี้ หลังคาพร้อมนะครับพร้อมเลย นะครับ หลังคาก็สวยๆงามๆนี่ รถก็มีคิวมีหยังนะครับ Toyota ไมตี้ X ที่สำคัญตัวนี้มันมี เป็นพวงมาลัย power นะครับผม เป็น power นะครับ พวงมาลัยหมุนง่ายครับผม ก็สีตามนี้เลยสีสันก็โอเคนะครับผมบ่น่าเกลียดบ่ขี้ให้นะครับผม ครับมีนิดมีเดียวร้อยนิดมีร้อยน้อยตาม เพราะมันก็อายุหลาย นะครับเป็นปี93การค้นมีเบิดสุล้อนะครับ ล้อกระทะไม่ไหมครับดอกยางไหมครับ ดอกยางเพิ่งเปลี่ยนใส่นะครับผมนี่ ไม่เลยนี่ใส่คุ้มค่านะครับใส่ได้อีกโดนนะครับอีกหลายปีทำมาหากินอีกโดนอีกหลายปีเมื่อกระสีดำ แทบที่ว่ามีห้อยสีแดงนะครับกระทรงกระสี ล้อยางอะไรเพียบพร้อม นี่ถ้าเห็นกันจ้าๆนะครับ ผู้ใดเฝ้าผู้ใดเห็นคุณค่าก็เอาไปใส่ก็คุ้มค่านะครับ เอามาจากโนนแดง โคราชนะครับผม รถกันนี่ นะครับ นี่ สวยๆเลยข้างล่างใต้ทุงใต้ท้อง บ่มีผอกบ่มีผูนะครับแทบที่บ่เห็นห้อยแดง นะครับ นี่สีสันก็ตามนี่เลย สีสันก็ตามนี่เลยเพราะว่าถ้ารถอายุขนาดนี้ราคานี่นะ สภาพแบบนี้นี่ผมว่าคุ้มแน่แน่นอนครับ ปี64ครับ6 ตุลา 64นะครับ ภาษีอีกโดนนะครับไต่ได้อีกโดน นะครับพร้อมใส่งานนะครับ พร้อมทำมาหากินพร้อมสร้างเงินสร้างอาชีพนะครับ เรียบพร้อมได้เลยกันส้นหนา นะครับ กันส้นหนาพร้อม Toyota เครื่องแห้งๆครับผม นะครับ Toyota ไมตี้ X เป็นพวงมาลัย power นะครับผม ทำมาหากินสร้างอาชีพได้เลยสบายสบาย สีฟ้ากระโปรงก็สิออกสีน้ำเงินจังไว้ เอาไปหยังธรรมดานะครับ สวยงามครับสวยงาม ตามนี้เลยครับพี่น้อง ตามนี้เลย ว่าชนตูดพนาวาเท่าเลยโอ้ เห็นผู้เดียวเนาะเจ้านี่เนาะ โอ้ยชนตูดเลยเลยโอ้ย โอ้ยยันยันโอ้ยสิมาชนตูดข่อยพนาวา นี่แหละครับสภาพตามนี้ครับพี่น้อง กระบะมาเบิ้งข้างในเปิดนี่เลยครับ เปิดได้ ฝา นี่พร้อมขายของเลย แล้วก็มีไม้ยั่ง นี่ตัวยั่งมันเสียบเขา เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เสียบเขานี้ เอาเหล็กยั่ง เปิดฝานะครับ ขายของได้สบายนะครับ ทำมาหากิน กับไอตัวหลังคานี่ถอดออกได้สบาย ว่าผมยึด มีน็อตยึด8ตัวข้างละ4ตัวอันนี้ก็4ตัวอันนี้ก็4ตัวว่าผมถอดเทสีหลังคาผมยกลงแล้วยกง่ายๆครับนี่ แค่ขันน็อตออกนี่ น็อต4ตัวข้างละ4ตัวนี่ ยกลงเลยบ่านี่ใส่คน4คนยกลงเลย กระบะร้อนสวยๆนะครับ ร้อนสวยๆกระบะ นี่ สวยๆงามๆ สารคามน้ำบ่อต้องนะ สภาพรถก็ตามนี่เลยครับ นี่ ไปเบิ่งกันชัดๆนะครับราคา 88,000 มารับเอง 91,000ไปส่งให้นะครับผม คุ้มค่าแท้แน่นอนครับ กันชนหลังกันชนหน้าพร้อมหลังคาพร้อม เอาไปถ้าไม่อยาก ใส่หลังคาเนี่ยบ่ท่านได้มีอาชีพเพชรก็ถอดลงออกได้นะครับขันน็อตออกก็ยังผมบอกข้างละ4ตัวแล้วก็ยกลงเลย นะครับ เวลาฝนก็บ่ต้องกลัวเปียกว่ามันมีไอ้ตัวนี้ ปล่อยลง มีตัวยึดติดนี่ ปิดไว้ กันฝนรับส่งนักเรียนก็ได้ครับผมเฮ็ดได้ทุกอาชีพครับผมแล้วแต่ความคิดนะครับ แม่นบ่พากันมาเล่นหยังโทรศัพท์ มาบ่มีประโยชน์ตัวนี้ นี่ สวยครับสวยงาม สวยงามรถพร้อมใช้ครับพี่น้อง ภาษีบ่ขาดมีชิวเบิดนั่นละ มีฟิล์มพร้อมครับฟิล์มกันแดด สวยๆ ฟิล์มเงางาม ติดฟิล์มเรียบร้อยภายในสะอาดสะอ้านบ่มีขาดครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งทางบุญกัน เปิดให้เบิ่งกัน ทั้งสองฝั่งบุญยางไม่เรื่องยางหน้ายางหลังนะพี่น้องเด้อนี่ ยางไม่เรื่องยางหน้ายางหลังนะ นี่ทางใน ทางใน สวยๆแผงประตูว่ามีแตก นะครับ นะครับเจ้านายนะครับ บ่มีขาดนะครับ คอนโซลกลางอยู่ครบนะครับ นี่พร้อมเลย เครื่องเสียงก็ใส่ให้นะมีเครื่องเสียงฟังนะครับมีเพลงนะบลูทูธนะผม นะครับเล่นบลูทูธได้นะครับสบายเลยนะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ หน้าคอนโซลประมาณนี้เลยทีเดียว นี่ สวยครับ เข็มขึ้นเบิดทุกเข็มนะครับเข็ม ขึ้นทุกเข็มนะครับผมย้ำขึ้นทุกเข็ม นะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ พวงมาลัย power หมุนง่ายครับผม ไปเบิ้งมี cab นะครับตัวนี้เป็น cab นะครับผม เบาะ cab บ่มีขาดครับสะอาดสะอ้านดีนะครับ สะอาดสะอ้านดี นะครับ สวยๆข้างเทิงครับเพดงเพดานนะครับสวยงาม รถสวยๆงามๆ อันนี้คือเป็นรายการรถมือสองถูกสุดนะครับเหมาะสำหรับผู้ที่ตีตำหนิตีหลายนะครับ อยากได้รถสวยรถงามนะไปออกป้ายแดงนะครับแต่อันนี้ เป็นรถมือสองราคาหลักหมื่นหรือว่าหลักแสน ต้นๆนะครับแสนกว่าๆนะครับประมาณนี้นะครับ ซอกสวยนะครับซอกสวย นะครับ ซอกสวย 88,000มารับเอง 91,000ไปส่งให้นะครับ เนี่ยผมต่อหลังคาเฮ็ดสีหลังคาเรียบร้อยนะครับหลังคา ครับ สีสันเงางามครับผม ประมาณนี้ครับพี่น้องกระตรงกระซีบ่มีผุนะครับบ่มีดามนะครับ ได้ดีแหนบโชค นี่ ระบบรองรับก็ถือว่าโอเคครับพร้อมทำมา ค้าขายทำมาหากินได้นะครับ โดยรวมกับประมาณนี้ครับเครื่องสตาร์ทติดง่ายครับชึ่งเดียวติดนะครับ ชึ่งเดียวเดี๋ยวก็สิสตาร์ทเครื่องให้เบิ่ง นี่บ่ต้องเผาหัวครับหมุนปุ๊บสตาร์ทเลย นะติดแล้วครับ ติดง่ายครับ เปิดฝากระโปรงเบิ่งเครื่องกัน นะครับ ติดง่ายๆครับติดง่ายได้ชึ่งเดียวติดนะครับตอนน้ำมื้อเช้า ตื่นขึ้นมาไปสตาร์ทก็ติดคือเก่าครับ นะครับแต่ มันก็ว่าแม่นติดทุกคันไปนะครับ ว่ารถเก่ามันก็ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่พงสภาพเครื่องสวยนะครับพี่น้องคานเดิมนะครับ คานเดิมเลยนี่ เห็นบ่นี่ตัวเลข คานเดิมๆ ต้องไก่บ่ได้ครับ กล้องมันมัว นี่ตัวเลขคันมันยังอยู่เบิดนะครับ เครื่องทำงานนะครับเพิ่งสตาร์ทไปเมื่อกี้แอร์เย็นนะครับผมแอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นเพ่งเพาะนะครับนี่ครบแล้วนะครับผมพร้อมจะมาหากินเบิ้งเม็ดอัก นะนะครับ ข้างหน้านะครับ ขอตัวขอไปนะครับว่ากล้องมันมัวกับมันซุ่มนะเอาเข้าใกล้ นี่ครับเครื่องดีๆครับ นี่ ผมเอามาจาก โนนสูงครับ นครราชสีมาครับพี่น้องกินลาบงัวมานำทางหมดละ แต่ว่าเรื่องกินนี่กินเนื้อกินซีนนี่มากหลาย มี ผ้าไอ้แผ่นกันความร้อนนะครับพร้อมนะครับติดในเรียบร้อย นะครับ พร้อมใส่การใส่งานนะครับพี่น้อง ไม่ต้องเว้าหลายยายห้างครับผู้ใดอยากได้เอาไปใส่การใส่งานนะครับ พร้อมเลยนะครับ รถราคานี่นะครับตำหนิตีหลายกับบ่ได้นะครับเพราะเขาสิไล่หนี นะครับ ถามว่าต่ำกว่านี้มีบ่ครับมีครับผม แต่สภาพมันก็คือสิ ผมบ่เชื่อหรอกว่า50,000สิบ่ขาดแผงประตูสิสวยจังสิ50,000 60,000นี่ สภาพสีมันก็สิได้ตามนี่ ถ้ามีผมก็รับซื้อเบิดนั่นแหละ ว่าผมก็ไปหาซื้อทั่วประเทศ ราคาต่ำกว่านี้ก็เก็บหลายกับเก็บสีก็หลายหมื่นเป็นหมื่นแล้ว ส่วนมากก็ตีแตกเบิดแล้วมูนี่โอ้แผงประตูเบาะ บ่สะอาดสะอ้านจังซี่ดอก ผมกล้าเว้าได้เพราะว่าก็คือว่ารถนั่นก็ไปทางไหนก็เป็นอย่างนั้นนะแอร์ก็บ่มีเพลงก็บ่มีฟังอีกต่างหากนะครับ แต่ราคาถูกๆนี่ ถูกก็นี่ผู้ใดก็ ว่าบ่แม่นว่าบ่มีครับมีครับผมแต่มันได้พร้อมบ่แอร์เย็นจังซี่บ่มีเพลงบ่คอนโซลอยู่สภาพนี่บ่แตกบ่ คอนโซลกลางจังซี่มีจังซี่บ่ครบบ่ บ่จังซี่บ่นี่บึกๆบ่ ขี้ฝุ่น เนี่ย สวยๆจังซี่บ่ซั่นนี่ ทาง บนเพดานบ่แตกบ่ขาดจังซี่บ่ซั่นนี่ นี่นะเอกสารพร้อมโอนครับชุดเล่มพร้อมโอนครับ รับประกันการโอนครับ นี่เล่มมัน นี่ชุดโอนครับ ชุดโอนพร้อมเล่ม นะครับเล่มพร้อมชุดโอนพร้อมนะครับ <laughs> ว่าไปขี้ของลูกบัดนี้เอาเท่านี้เจ้าก็ได้เอาไปแล้วบัดนี้ไปนั่งเขาแล้วเจ้า ไปแล้วครับพี่น้อง ลิงขี้ขอนบัดนี้ <laughs> ว่าเป็นลิงขี้ขอน นั่นแหละครับพี่น้องพร้อมเมื่อตัวอย่างครับชุดเหลี่ยมพร้อมโอนพร้อมส่ง นะครับ ยิงกลางกันเข้ามาได้ครับ 0622349642 ครับอันคนขายรถนะครับ เบ้าก้อยขมนะครับคนขายรถนะครับ แอร์เย็นเป้งเพาะนะครับพร้อมแต่งการแต่งงานนะครับ เปิดท้ายขายของได้สบายสบาย นะครับ สไตล์คนทำมาหากินนะพี่น้อง รถยุประจวบนะครับคีรีขันธ์นะครับผมอำเภอ300 ยอดครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ